โอเค โอเค สวัสดีครับ พบกันใหม่กับผมวินอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมคงสงสัยทำไม diamond ถึงมาอยู่ตรงนี้ ผมได้ไปเปลี่ยน skin มา นี่ครับถามว่าทำไมผมมีชุดเกราะ diamond คือว่าผมเห็นว่า <laughs> ผมเนี่ย จะไม่เล่น survival นี้ต่อแล้ว คือว่า ผมแบบ เผลอลบโปรแกรมหนึ่งไปแล้วมาโหลดใหม่ไม่ได้อะ ประมาณเป็นเดือนน่ะ แล้วผมก็คิดว่าผมจะไม่ได้ถ่ายทำ survival ต่อแล้ว ผมก็เลยโกงจัดการโกงของมาเลย เนี่ยครับ ก็เลยคลิปนี้เลยจะขอมาอำลา survival แล้ว ดูว่าจะมี survival ใหม่กันหรือเปล่า และจะขอบอกว่า survival นี้จะอยู่นานนะครับ ก็มาอำลา survival กัน คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่า เนี่ยไอ้พวกเนี้ยวินสร้างมาหรือเปล่าครับ จะให้บอกว่ายังไง สร้างมาครับ ไอ้พวกนี้ผมสร้างมาเพื่อว่าอะไรผมจะอำนวยความสะดวกของผมเองไง ผมก็เลยสร้างมันขึ้นมานะครับ ผมก็เลยไปจัดการโกงบล็อก diamond มา ก็มาสร้างเป็นแมนชั่นเอาไว้เล่นธรรมดาครับ แต่ว่าพวกแร่บางชนิดผมหาเอง เช่นทอง เช่นเหล็ก redstone อะไรประมาณนี้ผมหาเอง เนี่ย emerald ที่ได้มาจากตรงนั้น ทองนี่ผมคือก็มีส่วนโกงมากนิดหน่อย แล้วก็หาเองบ้าง แต่หาเองจะน้อยกว่าส่วนโกง ขนมปังนี่ก็โกงครับไม่งั้นจะมี56ได้ไง การงานก็การงานไอ้พวกเนี้ยก็ไปโกงขนมปังมาด้วยนะคะก็เลยจะมาขออำลาภายในคลิปนี้ก่อนแล้วกัน จะมาขออำลาภายในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากๆกด Subscribe นะครับ โอเค ก็ขอให้กดไลค์และกด Subscribe กัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปอำลานะครับ คงมีแค่แบบเดียวล่ะนะครับสำหรับวันนี้ Survival อันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าเพิ่งต้องเอาแบบธรรมดาหน่อย Survival นี้คงต้องขออำลากันไปก่อนสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับอำลาแล้วครับอำลาแล้วครับคุณผู้ชม